ผม จากวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยรังสิต กับรางวัล Good Practice ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับหัวข้อที่ชื่อว่าการพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านงานวิจัยของวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น จะเห็นได้จาก การที่ยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการ พัฒนาความเป็นเลิศของงานวิจัยของวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์นั้นนำไปสู่ การทำให้วิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์นั้นเป็น วิทยาลัยแห่ง การวิจัยและนวัตกรรมตามเป้าหมาย ที่ได้วางเอาไว้ นอกจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือสามารถที่จะนำเอางานวิจัย ไปต่อยอดในการพัฒนาอาจารย์นำไปพัฒนากระบวนการ เรียนการสอนและก็นำไปพัฒนาบัณฑิต จนในที่สุด สามารถพูดได้ว่ายุทธศาสตร์ ของการพัฒนางานวิจัยเพื่อความเป็นเลิศนั้นสามารถที่จะ นำไป ชี้นำสังคมทางด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์ ให้กับ ในระดับประเทศและระดับนานาชาติได้สำหรับปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ ที่มาของ การประสบความสำเร็จนั้นเกิดจาก การวางยุทธศาสตร์ที่ดี ที่เหมาะสม เพื่อที่จะนำ วิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ ไปสู่องค์กรแห่งการวิจัยและนวัตกรรม ไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้และไปสู่องค์กรแห่งปัญญา โดยใช้การแปลงจากยุทธศาสตร์ เป็นแผนปฏิบัติการที่เหมาะสมประกอบด้วยที่สำคัญที่สุดก็คือการวางกระบวนการในการขับเคลื่อน แนวทางตามยุทธศาสตร์ให้เหมาะสมก็จะนำมาได้ซึ่งความสำเร็จปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่สำคัญที่สุด เกี่ยวกับความสำเร็จก็คือ เรื่องของ Smart People ก็คือการ สร้างและก็พัฒนาคน ที่เก่ง กล้า และก็ดี ในการทำงาน อันที่สองก็คือเรื่องของ Smart Technology อันที่สามก็คือ Smart Assessment ก็คือการประเมินผลและการ ให้ผลย้อนกลับ ของกระบวนการประเมิน ทั้งในแง่ ดี ในแง่ เป็นการกระตุ้นให้กับบุคลากรที่ดีและเหมาะสม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องยอมรับแนวทางใหม่ๆ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาที่ท้าทายที่เหมาะสม และ ที่สุดของที่สุดก็คือการสร้างบรรยากาศแห่งความสำเร็จร่วมกัน เพื่อที่จะทำให้บุคลากรทุกคนในวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์นั้นมีความสุข ในอีโคซิสเต็มของวิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ร่วมกันครับ